โอเค ทีนี้ผมก็จะมีสิ่งนี้ เก้าร้อย อันแล้วนะผมนะ ดังนั้นถ้าผมทำ quest ของพวกนี้อีกแค่วันเดียวเนี่ย ผมก็จะสามารถปลดล็อก skin นี้ได้นะครับผมนะ แต่คุณผู้ชมรู้เลยไหมครับ ผมนะผมนะใจร้อนนะ ผมนะอยากจะได้ภายในวันนี้เลยนะ ดังนั้น ผมจะทำการเน่ซื้อ quest ใหม่แม่งเลยครับผมนะไหนดูซิ quest นี้คืออะไรเอ่ย โอ้ quest นี้ก็ไม่ได้ยากนี่นะ เดี๋ยวให้ตัวแฮปปี้มาช่วยก็น่าจะได้ละ โอเค ผ่านแล้วคุณผู้ชมนะ <laughs> มันง่ายจริงๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเหลืออีกแค่ quest เดียวนะ ก็คือผมจะต้องทำการ เล่นเกมอีกสักหนึ่งเกมนะผมนะ เราเราจะสามารถเสร็จ quest นี้ได้ ซึ่งความจริงไอ้ quest เนี่ยผมสามารถที่จะแบบว่าแบบเข้าไปในเกมแล้วก็ไปฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมนะ แต่ว่าผมนั้นจะไม่ทำอย่างนั้นนะผมนะ เพราะผมนั้นแบบเก่งเกินนะคุณผู้ชมครับนะ ผมผมจะทำการเล่นแบบโหมด swarm นะผมนะ <laughs> มันจะได้เป็นการฟาร์มตังไปในภายในตัวด้วยครับผมนะ นี่เลย เนี่ยคุณผู้ชมครับเล่นด่าน Carnival นะผมนะ เพราะมันเป็นด่านที่ง่ายที่สุดนะคุณผู้ชมครับนะ ในการที่เราน่าจะเล่นในโหมด swarm นะผมนะ มาเรา speedrun ดึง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 โอเค เริ่มต้นมาเราต้องทำการ โอเค มีเจอกุญแจฟ้านี้เก็บมา โอเค คือเราเราต้องรีบ speedrun นะผมนะ แถมอีกอย่างนึงคือตอนนี้ผมผมเล่นใน hard mode ด้วยนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเราเล่นใน hard mode บวกกับผ่านในโหมด swarm เนี่ยคุณผู้ชมนะ คือเราจะได้เงินแบบเยอะมากๆครับผมนะ คือถ้าเกิดว่าเราผ่านปกติเนี่ยเราจะได้เงินแค่สิบห้าใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่านแบบ hard mode เนี่ยเราจะได้เพิ่มมาอีกสิบบาทนะผมนะ ก็จะรวมกลายเป็นยี่สิบห้าเอ้ยเออถูกแล้วยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชมครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะผมนะทำการเล่นผ่าน hard mode ในโหมด swarm ด้วยเนี่ยคุณผู้ชมนะ เราก็จะได้เงินเพิ่มไปอีกสามสิบเลยนะคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าเราก็จะได้เงิน ถ้าเราสามารถผ่านในโหมด swarm แบบ hard mode ได้เนี่ย เราก็จะเราก็จะได้เงินเป็นจำนวนทั้งหมดห้าสิบห้านะครับผมนะ ซึ่งมันเยอะมากคุณผู้ชมนะ มันเป็นวิธีการฟาร์มตังค์นั่นแหละนะครับ ซึ่งความจริงคือหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละคุณผู้ชมนะ เพราะผมก็เคยพูดไปแล้ว แต่เอามาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้มานานด้วยนะผมนะ เพราะว่าคือเกมนี้คือมันไม่ค่อยมีอัปเดตใหม่ไงนะครับตอนคือมันเพิ่งมีอัปเดตใหม่ตอนนี้นะ ก็เลยเพิ่งมาเล่นตอนนี้ครับผมนะ แต่แบบความจำยังดีอยู่ครับผมนะโอเคมาตรงนี้เปิดตรงนี้ มันจะมาหรือยัง มาแล้ว กดตรงนี้พิกกี้ตัวมันกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วผมนะ โอเคแล้วเราทุบค้อนตรงนี้ก่อน ทุบค้อน โอเค แล้วก็ไปเดี๋ยวไปเอากุญแจส้มนะครับ แล้วก็ทำการปิดประตูขังมันไว้สักนิดนึง นี่มาแล้วตัวใหม่ แต่แบบก็ยัง easy เหมือนเดิมผมนะผมมันเก่งมาก อ๋อใช่ คือผมจะได้อธิบายเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของพิกกี้ด้วยคุณผู้ชมนะ คือตอนแรกความจริงพิกกี้อ่ะคือ คือคือหลายคนก็น่าจะรู้กันเนาะว่า คือมันมีอัปเดตของ Roblox นะผมนะที่มันเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเสียงนะ ก็คือมันจะทำการเอาเสียงให้ปรับเสียงของทุกคนให้กลายเป็น private นะคุณผู้ชม ทำให้เสียงในเกมพิกกี้นะผมนะ มันพังนะคุณผู้ชมใช่ คือมันพังเพราะว่าคือคนสร้างเกมคือเขาก็ใช้เสียงของคนอื่นด้วยไงนะผมนะ ทำให้เพลงหลาย ๆ เพลงที่มันอยู่ใน skin ของพิกกี้เนี่ย มันพังนะคุณผู้ชม เขาก็เลยต้องทำการไปไปแก้นะครับ ตอนนี้ผมนะคือถ้าเกิดว่าเราได้ทำการคือตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเราลองฟังเสียงของ skin ของพิกกี้ดีๆเนี่ยคือเสียงมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วไงนะครับ ผมนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะผมนะ คือเล่นมาตั้งนานนะผมนะ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะคุณผู้ชม โอเค ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Piggy นะผมนะ ซึ่งตอนนี้เขาได้ทำการมีอัปเดตใหม่นะผมนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้เรื่องนะผมนะ เป็นอัปเดตซีซั่นที่สี่นะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ชื่อชื่อแบบโคตรเทพนะครับ ชื่อโคตรเท่เลย Expectant Expectant Exploration นะผมนะ หรือว่าแปลว่าเอ่อการสำรวจที่คาดหวังเอาไว้นั่นแหละนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมนะผมนะ ซึ่งมันก็เหมือนเดิมเลยนะผมนะก็คือเราก็คือเราต้องทำการไปทำภารกิจประจำวันนะผมนะเพื่อที่เราจะปลดล็อกอันนี้นะเพื่อที่จะทำการมาซื้อของต่างๆ มากมายนะผมนะมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนให้เราทำนะผมนะ ซึ่งก็นี่ครับผมนะผมก็ได้ทำการซื้อหมดแล้วคือ ผมจะไม่ซื้อไอ้พวกที่มันเป็น build mode นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเชื่อเพราะว่าคือผมเชื่อว่าผมคงจะไม่ได้ใช้ build mode หรอกคุณผู้ชมนะ ผมก็เลยเอาไปซื้อแบบพวกของที่มันจะแบบใช้ได้ในเกมจริงอ่ะคุณผู้ชมนะอย่างเช่นพวก trap skin พวก alternate skin หรือไม่ก็ skin นะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการเก็บมาได้แล้วตอนนี้ ผมสามารถซื้ออันนี้ได้แล้วผมนะ แล้วก็ตอนนี้มันก็มีอ่า journal entry อันนี้ด้วยเหมือนกันนะผมนะ คือมันก็มีทุกซีซั่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังผมยังไม่ได้เปิดอ่านนะคุณผู้ชมคือผมจะรอเปิดอ่านพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละนะผมนะเพราะไม่อยากผมเพราะไม่อยากจะ spoil ตัวเองนะผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็ผมก็จะทำการมารีวิวพวกของรางวัลพวกนี้นะผมนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกับดัก อ่า skin แบบสุดหล่อเท่พวกนี้นะผมนะ แล้วก็ journal entry ด้วย โอเคเอาไปว่าเรามาซื้อกันเลยแล้วกันนะผมนะ จริง เรียบร้อยนะครับ โอเค และนี่ก็จะเป็น skin นะผมนะ มันน่าจะอยู่ใน extra นี่เลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมนะ Griffin ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ นี่แต่แบบ skin แบบดูเท่นะคุณผู้ชมนะดูแบบหล่อเท่ แล้วก็มี skin alternate อีกสักหนึ่ง skin นะผมนะก็คือ skin นี่เลยนะ เป็น skin ของคาโมซี่ไว้ก็คือมันมันมันเป็นตัวมัมมี่อะไรครับ แต่แบบอันนี้แบบดูเท่กว่าเดิมนะคุณผู้ชมนะ เอาจริงๆนะคือตั้งแต่ที่ผมอัดมาเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ ว่าผมเคยรีวิว alternate skin ให้คุณผู้ชมดูหรือยังคือผมจำไม่ได้ว่าคือคือในแต่ละซีซั่นเนี่ยคือผมเคยรีวิว skin ให้คุณผู้ชมดูหรือยังแบบแบบที่มันเป็น alternate อะคุณผู้ชมอันนี้ผมจำไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะทำการมารีวิวให้ครบนั่นแหละนะคุณผู้ชมนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ skin แรกนะผมนะก็คือ skin ของคาโมซี่ในแบบ skin แบบ alternate นะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการรีวิวกับดักด้วยนะผมนะกับดักก็อันเดิมนะครับ มันคือกับดักของอะไรวะแป๊บนึงนะมันคือกับดักของอะไรอ่ะมันคือ มันคือกับดักของ Black Hole Trap นะอ๋อโอเคก็คือก็คือเปลี่ยนจาก Black Hole กลายเป็นทอร์นาโดครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างเท่นะครับโอเค มาเลยครับผมนะเราจะทำการไปรีวิวของพวกนี้กันนะคุณผู้ชมครับนะ โอเคแล้วก็เอ่อ เลือกไปด่านบ้านนี่แหละนะครับผมนะ เป็นแบบ player แล้วก็ไอ้ผมนั้นเป็น Piggy แล้วใช่แล้วก็ตอนนี้คือคนสร้างคนสร้างเกมเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อ private server เนี่ยเขาจะทำเขาจะปรับ private server เนี่ยให้ฟรีก่อนนะผมนะในช่วงสัปดาห์แรกของ ของซีซั่นที่สี่นะครับแต่ประเด็นคือมันผ่านมาเกือบจะสองอาทิตย์แล้วหรืออาจจะสองอาทิตย์แล้วหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่ามันผ่านมา ประมาณเกือบจะสองอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมนะเขายังไม่ได้ปรับ private server ให้มันกลับไปเป็นปกติเลยครับผมนะ คือคือตอนนี้คือ private server ตอนตอนนี้มันก็ยังราคาฟรีอยู่นะคุณผู้ชมครับ นี่แล้วคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหไงดูอย่างไทยเลย เพลงมันจริงๆครับคุณผู้ชมครับนะ เออใช่เดี๋ยวขอเลือกคือคือความจริงคือ skin ไอเนี้ยความจริงคือ skin มัมมี่อันเนี้ยคือความจริงคือมันมีที่มาอยู่ครับผมนะคือตอนแรกเนี่ยคือใน chap ใน chapter ที่แปดของ book สองเนี่ยคุณผู้ชมนะ คือตอนแรกอ่ะคือเขากะว่าไอ Piggy bot ที่จะมาไล่ฆ่าเราเนี่ยเขาจะให้มันเป็นตัวนี้นะผมก็คือตัวมามี่ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าคือถ้าฟังถ้าฟังเสียงของฟังเสียงเพลงของมันเนี่ย เสียงเพลงของมันนะผมนะจะคล้ายๆกับ skin ของอาชีนะครับที่จะเป็น bot ที่มันจะคอยไล่เราใน chapter ที่แปดในภาคสองนะครับคุณผู้ชมใช่คือตอนแรกคือเขากะว่าเขาจะให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จะมาไล่เรานะครับแต่สุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวแอชชีแทนนะครับคุณผู้ชมนะนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเสียงเพลงของเขามันถึงคุ้นๆมันคือคล้ายๆกับตัวอาชีนะผมนะ แบบ เป็นไง เพลงแบบมันนะคุณผู้ชมโอเคต่อไปผมจะทำการรีวิวกับดักนะครับซึ่งผมจะให้แฮปปี้ลงมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการวางกับดักเอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอลากแฮปปี้ลงมาก่อนนะผมนะโอเคแฮปปี้ลงมาเลยนะครับลงมาเป็นเหยื่อล่อให้กับมัมมี่ตัวนี้ซะ โอเคก็ต้องมานั่งเปิดประตูอีกโอเคมาละ <laughs> นี่ผมจะทำการวางกับดักไว้ตรงนี้ครับผมนะ นี่นี่ โอ้นี่นี่คือมันดูดไวเว้ยคุณผู้ชมนะแล้วพอมันดูดไปเนี่ยคือมันก็จะแบบว่าเออมันก็จะติดนะใช่มันติด แล้วมันก็หายไป คือมันก็เหมือน black hole แหละคุณผู้ชมนะคือมันก็ทำงานเหมือน black hole แต่อันนี้เป็นแบบทอร์นาโดนะคุณผู้ชมก็คือมันจะเป็นกับดักที่มันจะดูดผู้เล่นที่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 อยู่ใกล้ๆเนี่ยเข้าหามันนะแล้วก็จะทำการเอ่อแบบว่า แล้วไงแบบ stun ผู้เล่นเหมือนกันนะผมแล้วก็แล้ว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 เราก็สามารถไปจับจ้วงกินเขาได้ครับผมนะคือระหว่างนี้เขากำลังติดกับดักอยู่นะผมนะ โอเค ต่อไปเราจะทำการลองฟังเสียง jump scare ของเจ้าหมอนี่ดูนะครับ ซึ่งเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ แต่ลองปรับแต่ผมจะทำการปรับให้มันแบบ ให้มันแบบว่าแบบ high quality นะผมนะจะได้แบบได้ยินเสียงชัดเจนนะผมนะ หูจะได้แตกนะคุณผู้ชม โอเค เริ่มกันเลย ใช่ หูแตก ใช่คุณผู้ชมครับ หูแตกไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ โอเค อันนี้ก็คือ skin อันแรกนะผมนะก็คือ skin ของคาโมซี่นะผมนะ ตะกี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะคุณผู้ชมครับมาเข้าสู่ skin จริงๆของเราเลยดีกว่านะผมนะก็คือ Griffin skin นี้เป็นตัว skin ที่ดูเท่มากคุณผู้ชมนะมันเป็นคล้ายๆเป็นหุ่นยนต์นะผมนะ มันก็ถือว่าโอเค ไปไปกันเลยครับผมนะ แล้วก็จะเลือกด่านเดิมเลยด่านบ้าน แล้วก็ player set Piggy คนเดิม แล้วเข้า skip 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 นี่มาแล้วโห ดูแบบยังรอเท่ โง่คล้ายๆเป็นแบบอัศวินเหรอคุณผู้ชม ลองฟังเสียงเพลงของเขาดูนะครับ เสียงเพลงนี่แบบช่างสงบจิตสงบใจจริงๆเลยครับผมนะ โอ้ดูเท่มากคุณผู้ชมนะตัวนี้มันคล้ายๆเป็น คล้ายๆมันเป็นเหมือนเป็นรูปปั้นอัศวินอ่ะคุณผู้ชมนะ คล้ายๆเป็นรูปปั้นที่ของอัศวินที่มันลุกขึ้นมามีชีวิตได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าเสียงเพลงมันดูแปลกๆมากครับผมนะคือเขาเอาเสียงอะไรมาทำเนี่ย โอเค ก็เหมือนเดิมก็จะให้แฮปปี้ลงมานะผมนะ แล้วก็มาเป็นเหยื่อให้กับไอ้เจ้าอัศวินคนนี้ครับผมนะ เยี่ยสวัสดีครับ โอ้ เขาเอาเสียงอะไรมาทำเนี่ยคุณผู้ชม เสียงมันหลอนมากเลยครับผมนะ <laughs> เสียงเสียงอันนี้หลอนจริง แป๊บนึงนะ โอเค เตรียมตัวหูแตกก็ได้เลยครับผมนะ เพราะผมน่าจะทำการมาต่อไปมาลองฟังเสียง jump scare ดูครับผมนะ โอเค เตรียมตัวหัวแตก หูแตกได้เลยซ่า ว้าว what the อะไรเนี่ย ว้าว ว้าว เดี๋ยวจู่ๆ skin กลายเป็นสีเขียวด้วย oh my god ก็คือทุกครั้งที่เราฆ่าคนด้วย skin อันนั้นคือมันจะเปลี่ยนสีด้วยเหรอครับเนี่ย ว้าว ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่นะผมนะถือว่าน่าสนใจมากๆนะ โอเค skin นี้น่าเท่มาก ถือว่าผ่าน โอเคซึ่งคลิปนี้ก็จบแล้วผมนะ เพราะเรานั้นก็รีวิว skin คนทั้งหมดแล้วผมนะ โอเค จบแล้วบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เอ้ยไม่ เดี๋ยวก่อนยังไม่จบสิคุณผู้ชมนะ เพราะเรานั้นยังไม่ได้รีวิวอันนี้เลย Journal Entry ครับผมนะ ลองลองดูหน่อยสิ Oh my god กูเครียดอ่าน การสำรวจวันที่แปดของฟินเล่ โอเค การสำรวจของ ฟินลี่และลูกน้องของเขาในวันที่แปดอะไรอย่างเงี้ย มั้ง พวกเขานะผมนะก็บอกชัดว่าหยุดเรียกพวกเขาว่าลูกน้องได้แล้วนะผมนะ ซึ่งความจริงเนี่ย ซึ่งแต่ความจริงคือเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ความจริงอ่ะคือเขาพวกเขาอ่ะไม่เข้าใจหรอกว่าการที่ได้มาเป็นลูกน้องของฉันเนี่ยคือมันเป็นเกียรติแค่ไหน แต่ยังไงก็ตามแต่ เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังที่จะเอ่อตัดสินใจที่จะไปสำรวจไอ้ซากปรักหักพังสักที่สักที่หนึ่ง แต่จู่ๆก็มีดวงตาสีส้มมาคุมพื้นสสถานที่แห่งนี้ ปกติเนี่ยกราฟฟิตี้เนี่ยไม่เคยไม่เคยทำให้ฉันกลัวเลยนะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็เป็นฟิลลี่ที่ดี ผมผมไม่แน่ใจว่าฟิลลี่มันคือชื่อแล้วมันมีความหมายหรือเปล่านะ โอเค ซึ่งฉันเนี่ยก็เป็นฟิลลี่ที่ดีนะ ฉันก็เลยทำการส่งลูกน้องสองคนไปยังอ่าวัดแห่งนั้นเมื่อเมื่อวานนะผมนะ ซึ่งคือเขาก็ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เขาได้ทำการกลับมาแล้ว เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะว่า they have yet to return มันหมายความว่าคือเขากลับมาแล้ว หรือเขายังไม่ได้กลับมา อันนี้ผมไม่รู้นะ บางทีพวกเขาน่าจะเจอสมบัติ แล้วก็ขอให้เจอสิ่งที่จะทำให้พวกเขาปลอดภัยโอ้ยคำพวกนี้นี่ผมแปลไม่ได้จริงๆเลยนะไอ้ treasure นะนี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ ฉันคิดว่าฉันควรจะรีบออกจากสถานสถานที่แห่งนี้ให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำการ set up camp แล้วก็เข้าไปในสถานสถานที่นั้นด้วยด้วยตัวของฉันเองก็แหละ แต่แต่ก็ต้องเอาลูกน้องไปด้วยสิแน่นอนอยู่แล้ว โอเค แปลอาจจะไม่รู้เรื่องนะผมนะแปลอาจจะงงๆนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ากูแปลไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก็จะตามนั้นนะคุณผู้ชมใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับซีซั่นที่สี่นะคล้ายๆเป็นเนื้อเรื่อง ผมคิดว่าไอ้ temple ที่มันอยู่ในเนี่ยเขาน่าจะหมายความว่าน่าจะเป็น temple ใน chapter สิบนะผมใน chapter ที่สิบของภาคสองนะผมนะความจริงคือซีซั่นสี่คือมันก็มีแค่นี้นะคุณผู้ชมคือมันก็มี skin นะครับคือความจริงคือถ้าเกิดว่าผมรีวิวพวกบิวหมดพวกนี้พวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะมันก็จะคลิปมันก็จะยาวกว่านี้นะแต่ว่าผมไม่ได้รีวิวไงนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมคิดว่ามันมันไม่ได้สำคัญอะไรนะผมนะโอเคนะก็สำหรับใครผมนะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กด sub กันด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยแล้วก็เล่นเกมผมด้วยเดี๋ยว